แกงอีบุกฝีมือยายแพรจ้าเพื่อนๆ พ่อบ้านลอกเปลือกให้ค่ะ แล้วก็เอาไปต้มใส่กับใบบักขามเด้อพี่น้อง ลดความคันของอีบุกจ้า แกงบุกก็จะแกงได้หลายอย่างหลายสูตรเนาะค่ะ อาจสิแกงใส่แคบหมู แกงใส่กะทิได้หมดจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มา มื้อนี้ยายแพรจะมาแกงอีบุกค่ะ แกงอีบุกใส่เห็ดเข็มเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มาลองเบิ่งค่ะว่ามันสิแซ่บขนาดใดเนาะค่ะเนาะ มาเฮ็ดกันจ้ะเพื่อนๆ นี่คือน้ำยายานางเด้อค่ะ ใบย่านางที่เขามาขยี้ขยี้แล้วก็เอาน้ำเนาะค่ะ ขยี้ใส่น้ำมันก็จะออกมาแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บค่ะ แกงเห็ดก็แซ่บ มื้อนี้จะแกงอีบุกเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ ให้น้ำยานางเดือดจักหน่อยก่อนจ้า นี่ก็คืออีบุกที่เขาต้มแล้วพี่น้อง นี่ น้ำยานางก็เดือดแล้วจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาใส่พริกแกงก่อนเนาะค่ะ ใส่พริกแกงก่อน นี่ค่ะ มื้อนี้ยายแพ้จะใส่ ออกจากอีบุกนี่จะใส่เป็นหมูเนาะค่ะ หมูที่หั่นไว้ หมูสามชั้นเนาะค่ะ หรือเพื่อนๆจะใส่เป็นปลากระป๋องก็ได้เด้อค่ะเด้อ แต่มื้อนี้ยายแพ้ใส่เป็นหมูค่ะ โอเค ทีนี้มันจะใส่อีบุกค่ะ เอาอีบุกลงไปจ้า อีบุกนี่ที่เขาต้มแล้วเด้อค่ะเด้อ มันจะมีแบบว่ารสชาติคันเด้อค่ะ ก่อนที่ว่ายังบ่เฮ็ดเราต้องใส่ใบมะขามเด้อพี่น้อง มันจะใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ เพราะว่าบุกมันก็สุกแล้วเนาะ หมูก็บ่ได้สุกยาก อ่ะ เฮ็ดลงไปค่ะ เพราะว่ายายแพ้ต้องไปทำงานค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ยายแพ้จะใส่เป็นบักขามเปียกจักหน่อยค่ะ ตะไคร้ ที่นี่จะมาปรุงรสเพื่อนๆจ้า ปรุงรสชูรสค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแพ้จะใส่สองช้อนเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาค่ะ รสดี โอเค ที่นี่จะตัดรสให้มันออกเปรี้ยวหวานจักหน่อย ยายแพรจะใส่น้ำตาลลงไปค่ะหน่อยนึง เนาะ ออกเปรี้ยวหวานจักหน่อยค่ะใส่น้ำตาลเนาะพี่น้อง หมูนี่ก็พอกระเทินใส่ลงไปเบิดรสค่ะ หม้อนี่น้ำยานางมันปูมขึ้นเด้อพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดบ่ เป็นตาน่ากินเลยเนาะข้างหม้อก็ได้เป็นเปื้อนๆอยู่ นี่ค่ะ แกงใส่หมูมื้อนี้ แกงใส่หมูแล้วก็แกงใส่เห็ดเข็มพี่น้องจ๋า นะ โอ้ยแซ่บคือเก่า อีบุกมันก็ตระกูลเดียวกันล่ะค่ะกับอีลอกแต่มันจะต้นใหญ่กว่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวปิดฝาให้มันเดือดจักหน่อยก่อนค่ะเดี๋ยวซิมรสชาติก่อน รสชาติก็คือโอเคแล้วค่ะใส่ได้แล้ว ปิดฝาไว้จักหน่อยจ้ะ
แกงอีบุกก็แล้วแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้ะ